BMW ประเทศไทยนำสื่อมวลชนสัมผัสประสบการณ์ตรงจากรถยนต์หลากหลายสไตล์ในตระกูล M กับ BMW M340i xDrive M4 Competition Coupe และ Z4 M40i เพื่อให้ได้สัมผัสความแรงและการทดสอบประสิทธิภาพในสนามแข่งขันแก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรี สำหรับการทดสอบเพื่อให้เห็นประสิทธิภาพของรถยนต์ในสนามแข่งผ่านด่านต่างๆในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นสถานี Handling เพื่อทดสอบสมรรถนะการเข้าโค้งของรถ พร้อมให้เรียนรู้การทักษะและเทคนิคการขับขี่ในสนามเบื้องต้น กับการแข่งในสนามจริง พร้อมกับระบบขับเคลื่อน xDrive สำหรับระบบขับเคลื่อน4ล้อ xDrive นั้นทำหน้าที่กระจายกำลังแปรผันระหว่างเพลาหน้าและเพลาท้ายตลอดเวลา เพื่อป้องกันการลื่นไถลและเพิ่มเสถียรภาพการทรงตัวที่ดีมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ระบบ xDrive ยังเน้นการส่งกำลังไปยังล้อหลังอีกด้วยครับ พระเอกของการทดสอบในครั้งนี้คงจะหนีไม่พ้น BMW M340i xDrive ที่เป็นรถประกอบในประเทศทำให้มีราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ 3.0 ลิตร พร้อมเทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo 387 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร พร้อมฟังก์ชัน Launch Control เพิ่มพลังความแรงสูงสุดในช่วงออกตัวครับ
ครับสำหรับในวันนี้นะครับ BMW Group ประเทศไทยนะครับก็ได้เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับมาทดสอบรถยนต์ BMW ในกลุ่มของ M นะครับทั้ง M แล้วก็ M Performance เนี่ยที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิตกันนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาดูด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นนะครับใน 3 รุ่นเนี่ยมีความเหมือนกันก็คือเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่อง 6 สูบนะครับแต่เทคโนโลยีที่อาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับและแรงม้าที่แตกต่างกันออกไป บน body style ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับรุ่นแรกที่เราจะโฟกัสกันในวันนี้นะครับก็คือ BMW M340i xDrive อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เราจะมา test กันในนี้ก็คือ BMW Z4 นะครับ M40i รุ่นนี้ด้วยความที่ว่าเป็นรถใน body ของ Roadster นะครับแต่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 6 สูบ BMW Twin Power Turbo นะครับ387 แรงม้า รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขับสนุกมากๆบนสนามนี้นะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์มากๆนะครับก็คือ M4 Coupe Competition นะครับคันนี้ผมคิดว่าทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอที่จะมาสัมผัสนะฮะความเร็วในระดับ M จริงๆนะครับกับเครื่องยนต์ 510 แรงม้านะครับวันนี้เราจะได้เจอกันครบทั้ง 3 รุ่นเลยครับ M340i แล้วก็มาพร้อมกับ xDrive นะครับ ในรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ BMW Twin Power Turbo นะครับ 6 สูบ 387 แรงม้านะครับอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยภายใน 4 วินาทีกว่าเท่านั้นเองก็เรียกได้ว่าเร็วมากๆนะครับในรุ่นนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ทำรถขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เรามีความรู้สึกว่าเราขับสนุกนะครับกับระบบช่วงล่างนะครับที่เป็น M Suspension แล้วก็เป็น Adaptive ด้วย ก็คือสามารถปรับระดับของความแข็งหรืออ่อนเนี่ยทำให้รถเนี่ยมีประสิทธิภาพที่เรียกว่าเป็นไปตามความต้องการของเรามากขึ้น มาพร้อมกับระบบเบรกนะครับของ M นะครับเบรกเช่นเดียวกันนะครับก็ทำให้มั่นใจได้มากขึ้นในเรื่องของการเบรกนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยรถก็มาพร้อมกับระบบเกียร์นะครับที่เป็น Sport Steptronic 8 จังหวะนะครับเพราะฉะนั้นก็ปรับเปลี่ยนได้เรียกว่าทันใจมากขึ้นเหมาะสมกับ terrain นะครับที่จะไปในสนามแห่งนี้มากๆครับสำหรับ BMW นะครับ M340i xDrive นะครับ BSI Standard นะครับ3ปี 60,000 กิโลนะครับซึ่งในตัวนี้ลูกค้าสามารถที่จะไปอัปเกรดเพิ่มขึ้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็น BSI Plus หรือว่า BS Warranty Plus นะครับหรือจะเป็น BSI Ultimate ก็ได้ ซึ่งจะอัพให้เนี่ยเป็น 5 ปี 100,000 กิโลในเรื่องของ maintenance แล้วก็ในเรื่องของ Warranty ก็จะเป็น 5 ปี ไม่จำกัดระยะทางนะครับซึ่งผมคิดว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับการเป็นเจ้าของ BMW M340i xDrive ครับ
BMW เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าอเนกประสงค์อย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทยด้วยกัน 2 รุ่น คือ iX xDrive 50 Sport และ iX3 M Sport การออกแบบเน้นความคล่องตัวสไตล์สปอร์ต การขับขี่แบบไร้มลพิษจากพลังงานไฟฟ้า ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก BMW eDrive และเทคโนโลยีเซลล์แบตเตอรี่รุ่นใหม่ล่าสุด มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบไฟฟ้าทำให้มีสมรรถนะการขับขี่ในระยะทางที่ยาวและไกลมากยิ่งขึ้น โดยทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับแพ็กเกจบำรุงรักษา BSI Standard นาน 4 ปีไม่จำกัดระยะทาง สำหรับ iX xDrive 50 Sport นั้นมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 5,999,000 บาท ใช้เทคโนโลยี BMW eDrive และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้กำลังสูงสุด 523 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 765 นิวตันเมตร โดยสามารถขับได้ไกลสูงสุดถึง 630 กิโล ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง ส่วน BMW iX3 M Sport มีราคาจำหน่าย 3,399,000 บาท ให้กำลังสูงสุด 286 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร โดยสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ไกลถึง 470 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับ เป็นไงบ้างครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเนื้อหาสาระยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ และที่สำคัญคือต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่ส่งคำถามเข้ามาที่ request เข้ามาด้วย อยากเห็นรถรุ่นไหน มอเตอร์ไซค์รุ่นไหน อยากรู้เรื่องอะไรบอกเราครับ ทีมงานและผมเราพร้อมที่จะเอาคำถามคำข้อสงสัยของคุณผู้ชม มาให้หายสงสัยกันแน่นอนนะครับ หาคำตอบมาให้กันเป็นประจำแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับ ท้ายที่สุดอย่าลืมนะครับ ดูททบ 5 ต้องกดเลข 5 นะครับ ตอนนี้ดูช่อง 5 กดเลข 5 ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเรื่องราวของรถยนต์ยานยนต์ก็อย่าลืมเข้าไป Follow ในเรื่องของแฟนเพจ Facebook นายหนวดแดงเอาไว้ด้วยนะครับ สัปดาห์หน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มาไว้ติดตามรับชมพร้อมกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ